ครับผมก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Sak Samethemoon ครับวันนี้ผมก็มายิงปลาอีกแล้วนะครับเป็นแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ทีมงานไม่ว่างนะครับ ก็เลยลุยเดี่ยวเลยนะครับ ออกหมายมาคนเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยงแล้วนะครับ ภาพหมายนะครับน้ำก็ใสใช้ได้เลยนะครับ หมายนี่มาบ่อยอยู่นะครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูดูคลิปใต้น้ำนะครับว่านี่จะเจอตัวไหมครับจะเจอปลาไหมครับจะได้ช็อตสวยๆนะครับโอเคลุยกันเลยครับไปกันคลิปใต้น้ำครับ
Wow.
แซ่บมากครับแซ่บมากครับ สวยมากครับ อันนี้นะครับผมก็เงินทันนะครับ นี่เป็นไซโลครับตัวนี้ ไซโลนะครับตัวนี้ มาตามร่องน้ำเลยนะครับโคตรสวยเลยครับช็อตก็สวยนะครับ หมานครับวันนี้ โอเคผมมันมานะครับขอให้เจอแบบนี้สักตัวสองตัวนะครับโอเคลุยกันต่อเลยครับ ครับตัวนี้ครับสวยๆเลยครับ ใส่ประมาณโลหนึ่งนะครับ ไปยิงแล้ว มุดเข้าไปข้างในนะครับติดข้างในเลยนะครับ กระสุบสวยเลยครับตัวนี้โอเคลุยกันต่อเลยครับ ก็จะมีหนึ่งกิโลนะครับตัวนี้ เยอะมากเลย ตอนนี้เยอะมากครับดักยิงเยอะนะครับ โคตรเยอะครับ เลือกยิงครับดักยิงตัวใหญ่นะครับ นี่ใช้สวยครับ อ่า ค่อยๆดักยิงนะครับเยอะเลยครับ ดักยิงตัวใหญ่นะครับโอเคลุยกันต่อครับ ปลาตัวสันดีๆนะครับ โคตรเยอะนะครับไซส์นี้ครับ ไซส์นี้ดีเลยนะครับ ครับอยู่ที่รูนะครับ โคตรเยอะเลยครับเดี๋ยวค่อยๆดักยิงนะครับเรียนรู้กันต่อครับแต้มแรกครับ เป็นนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์เล็กครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ขึ้นจากน้ำแล้วนะครับผมดูผลงานวันนี้นะครับมาคนเดียวนะครับ ผลงานนะครับก็จะมีปลานิลตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับน่าจะโลครึ่งนะครับ กระสูบ ตะเพียนนะครับปลากดแล้วก็กำมังนะครับ ดูผลงานครับมีแค่นี้นะครับผม มาคนเดียวนะครับพอได้ทำกับข้าวอยู่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผมถ้าไว้ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ